สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่หนังหน้าโรง และวันนี้เราก็อยู่กับ หน้าเต็มมาก ขอแวะก่อนเลย
ชอบความแบบหัวตา
เดี๋ยวเทปนี้จบเราจะไปใส่คอนแทคเลนส์แล้ว
ทำไม
ช่วงนี้ใส่แว่นแล้วรู้สึกไม่สวย
วงการตาระยิบระยับเนี่ยมันเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะ อ่ะ แมรี่
แมรี่
คริสต์มาส
คริสต์มาสอยู่นู่น
อยู่นี่ค่ะ
ไม่ยอมกันเลย
คุณผู้ชมคะไม่ต้องแปลกใจค่ะ คลิปไหนถ้าเราคุยกันเยอะแสดงว่าคลิปนั้นถ่ายคลิปแรกของวัน เป็นการเจอกันใน week หนึ่งนะแต่วันนี้เราอยู่กับแมรี่อะไร
แมรี่
มันถ้าแมรี่คริสต์มาสมันก็จะไม่จบไง
Merry Mission
วันคริสต์มาสแล้วไง
อะไรนะ
วันนี้เป็นวันคริสต์มาส
อังคารหน้าคือวันที่เท่าไหร่26อ๋อเมื่อวานคือวันคริสต์มาสไง
วีวิทหน่อยไหม
We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas and Happy New Year ก็ขอให้มีความสุข ดูค่อยๆดูกันไป
ทำไมเป็นคนอวยพรอะไรแบบ เหมือนไม่อยากให้มีความสุขอ่ะ
มันอยู่กับอีกคนนั้นมา 8 ปีไง
เสียงคุณ
ขอให้มีความสุขนะ
มาก
คิดอะไรก็ทำเอา คิดอย่างเดียวทำไม่ได้
ความพยายามอยู่ที่ไหนก็ถ้ารู้แล้วบอกด้วย
ความพยายามอยู่ที่ไหน ใครจะไปรู้
Vlog Week เหรอ
EP 6แล้ว
นี่ถ้าเกิดมีใครอยากดู Vlog Week อย่างนั้นลงบอกได้นะ
อย่าไปเรื่อย
Vlog Week
อย่าไปเรื่อยเลย EP 6แล้ว
6แล้ว
EP 6แล้วนะคะ
ตูน Vlog Week พี่ตูน
ต้นพูดอะไรตลกตลกเลยเดี๋ยว week นี้ยังไม่มีอะไรตลกเลยเร็ว
แบงค์
ตลกเลย
ดูค่ะ The Mall Lifestore
อีก5 วัน ฉันจะหาใครมาแต่งงานด้วยเนี่ย อากงก็คิดเงื่อนไขอะไรก็ไม่รู้
5 วันวะ
ผมว่าไม่ได้แต่งงานก็ไม่เป็นไรหรอกครับ มีแฟนก็ยัง
เอาจริงนะ ถ้าได้แต่งงานกับดิมกูยอมเป็นชายแท้เลย
เอาเงินเขาเหรอ
เขาสวย หลอกเอาตังค์เป็นแมงดานะ
เราสามารถเดินไปบอกว่าแต่งงานกันไหมอย่างนี้ได้ปะ
น่ากลัว
เขาบอกถ้าแบบถ้าไม่มีเงื่อนไขเลยนะเขาแต่งงานกับใครก็ได้แล้วถ้าเขาเลือกฉันไปแต่งด้วยฉันแต่งนะ
จริงเหรอ
ฉันแต่งนะ
มึงแล้วถ้าดีมเห็นแล้ว
ฉันอยากเป็นเพื่อนกับก้อยนัตตีดีม
แต่งงาน
แต่งงานเพื่อ
พี่ดีมเพื่อที่จะไปเป็นเพื่อนกับพี่ก้อย
อ๋อก้อยนัตตี้ดีมเติ้ลนี่ช่องใหม่
แปลกแปลก
นี่พวกนายสองคนคิดว่า อากงฉันจะใจดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ เพราะว่า อากงอยากให้คุณแมรี่มีความสุขไงครับ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ย ฉันทุกข์มากเลยนะ
ยิ่งเรารู้จักความทุกข์มากเท่าไหร่ ความสุขก็จะยิ่งมีคุณค่ามากขึ้นเท่านั้นครับ และที่สำคัญนะครับ การเลือกคู่ ยิ่งเรารู้จักคนมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งรู้ว่า ใครคือคนที่ใช่สำหรับเรา
โอ้ยนี่ ตั้งแต่มีแฟนเนี่ย ก็คือเป็นกูรูเรื่องความรักกันเลย
สำหรับคุณแมรี่แล้ว พวกเราเป็นให้ได้ทุกอย่างครับ
ขอบคุณนะ ถึงฉันจะไม่มีแฟนอะอย่างน้อยฉันก็มีเพื่อนร่วมงานที่ดี
เราเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีปะ
ไม่
แฟนก็ไม่มีเพื่อนร่วมงานก็ไม่ดี
ก็ไม่ดี
เศร้าอ่ะ
แรงมากเลยอ่ะ
Wisdom
ฉันจะหาผู้ชายที่ดีอ่ะระดับเพชรยอดมงกุฎอ่ะมาให้แกเอง
ไข่ตรงเหรอ
เพชรยอดมงกุฎเหรอ
มาแล้ว
นักธุระ
กรรม
เอา
ธุระเยอะ
ทุระเยอะ
หล่อเว้ย ชมหน่อยชมหน่อย
น่าหลอกไปกินยำจริง
สวัสดีครับ
ๆน้องพี่
กินเขาหน่อยเดี๋ยวเขางอน
คุณคือคุณแมรี่หรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ค่ะ อ๋อ เออ คุณคือคนที่สั่งดอกไม้ใช่ไหมคะนี่ดอกไม้ค่ะ
ใช่ครับ
คุณ
ผม ศิลาครับ
โอ้ศิลาอาถรรพ์
ไม่เห็นดีเลย
จริงๆดอกไฮเดรนเยียหมายถึงการขอบคุณที่ได้รับการยอมรับแล้วก็ความเข้าใจค่ะ
ความหมายดีนะครับเนี่ย คุณนี่เลือกดอกไม้เก่งจัง งั้นเดี๋ยวคุณเอาดอกไม้อันเนี้ยให้คุณสุวิมลนะ เมื่อคืนเขาประสบอุบัติเหตุ แล้วก็ แนบไปพร้อมการ์ดกับลายมือชื่อผมเลย เขาจะได้รู้ว่าเราเนี่ยใส่ใจเขามากๆเพราะว่าเขาเนี่ย
หรอ
เป็นคนสำคัญของทีมเรา
ก็ตาเขาไม่ได้แบบมอง
อ๋อ
ขอโทษครับ
อ๋อเป็นนักธุระ
ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับดอกไม้ อันนี้เป็นนามบัตรของผมครับถ้ามีอะไรที่ผมช่วยเหลือได้เนี่ยยังไงก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ งั้น วันนี้ผมขออนุญาตเลี้ยงอาหารคุณแมรี่สักมื้อนะครับ
อุ้ย
ถือว่าเป็นการขอบคุณที่รัดคิวจัดดอกไม้ให้ผมด้วย
เราค่าดอกไม้ให้ไหมอ่ะ
ก็ค่าข้าวนั่นแหละ
ไม่เอา
อย่าคาดหวังเยอะเลย
นี่ คุณรู้ได้ยังไงคะว่า แมรี่ชอบกินชาเขียวมะลิ
เพื่อน
ผมก็ ต้องทำการบ้านมาบ้างสิครับ
แล้วนี่คุณทำแบบนี้กับทุกคนเลยหรือเปล่าคะ
เอ้ย
เห็นซันนี่เนี่ยบอกกับผมอะว่าคุณแมรี่
แม่มดีมา
อยากที่จะขยายสาขาร้านดอกไม้ใช่ไหมครับ
ก็มี
คุยธุระเลยอ่ะ
คุณแมรี่เนี่ยได้วางแผนการหาทุนหรือยัง
มีดูไว้บ้างนะคะ
แล้วคุณแมรี่เนี่ย ตั้งเป้าหมายในชีวิตหรือยังครับ
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
คือผมเนี่ยอยากจะช่วยคุณแมรี่มากๆเลยนะครับ แต่ผมคิดว่าเราคงต้องมีเวลาคุยกันมากกว่านี้สักนิดนึง เดี๋ยวสักครู่นะครับ ฮัลโหล เดี๋ยวคุณยกเลิกนัดต่อไปของผมได้เลยนะ ผมไม่ไปละ
นัดเป็นแบบวิธีการเข้าหาของลูกค้าหรือเปล่า
ทำไมต้องจริงจังขนาดนั้นด้วยอะคะ
ไม่ได้สิครับคุณแมรี่ การตั้งเป้าหมายในชีวิตเนี่ย เป็นสิ่งแรกที่จะทำให้คุณแมรี่เนี่ยทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้เลยนะครับ
อ่ะ
ทุกคนอยากตั้งเป้าหมายใหญ่เลยอ่ะ
เอาแบงก์ก่อนเลยอ่ะ กูไม่ค่อยรู้ชีวิตมันเลยอ่ะเดี๋ยวนะ
ทำไมอ่ะ
อยากรู้เป้าหมาย
เป้าหมายคือ
อีนี่
จบแล้ว
นั่นจบแล้ว จบแล้วไม่มี
จบแล้ว
อย่าไปคาดหวังเลย
อ่ะ
ไปถามอีนู่นนี่อินโดตัวคิดเยอะ
ทำไมอ่ะ รู้ก็ตอบไปก่อนดิ
อยากตบปากมึงปีหน้า แรง
เป้าหมายเป้าหมายปีหน้ามึงมีแค่นี้จริงเหรอ
ๆ อยากให้คนดูเห็น ว่าเราตบปากกัน แล้วก็ตบอีนี่ด้วยข้างๆนี่
อ่ะก็ให้ตบก่อนเลย
เอออ่ะ
เออตบไปก่อน
ของขวัญวันคริสต์มาส
อ่ะเอาขอจริงจังหน่อยท่าน ขอจริงจังหน่อยค่ะท่าน เป้าหมาย
เป้าหมายเหรอ
ยากนะปัญหา
ยกเว้นเป็นคนที่แรดขึ้นอ่ะ
เป็นคนที่แรดขึ้น เออว่ะ
เอาอยากเป็นเหรอ
เอออยากเป็นคนที่แรดขึ้น อยากเป็นคนที่แรดแบบเป็นๆอ่ะ
แรดแบบเติ้ลแบบพีคพูดไปดิ
ไม่เอาอย่าเชิญจะใช้ชื่อกู
หนูอย่าแลดแบบเติ้ลเลย
ทำไมอ่ะ
หนูไปเลือกคนอื่นดีกว่า
สี่คนนี่
สี่คนนี่อ้างว่าตัวเองเป็น
อ่ะเป้าหมายคืออะไรเป้าหมาย
วิยากเหมือนกัน ทุกวันนี้ไม่มีเป้าหมายแบบระยะไกลอ่ะเมื่อก่อนตอนเด็กเราจะมีความรู้สึกว่าเราอยากจะไปเที่ยวรอบโลกเราอยากจะเป็นคนรวยนู่นนี่ทำไมตอนเด็กเราคิดได้วะ
หรอ
ทำไมตอนโตมาไม่
อยู่มั้ง
ตอนโตมามันเป็นไปได้ยาก
ใช้ชีวิตจริงใช่ไหม
เพราะตอนนั้นแบบ
ก็เลยรู้ว่า
เราไม่ต้องทำอะไรเยอะอะเราแค่เรียนแล้วก็
ว้ายนี่ไงเป้าหมายอยากพูดภาษาเกาหลีได้
เออ
ได้ละเปิ้ลหยุดไป2
เฮงยังไม่หมดอีกเหรอเป้าหมายอ่ะ
เป้าหมายไง
เอาคนอื่นก่อน
อยากมีชู้
แล้วมีกันอยู่สี่คน
อยากเป็นคนรัก
เป้าหมายมึงเยอะมากเลยตอนเนี้ย
ไม่ได้อยากเป็นชู้กูอยากร้องเพลง
เออแค่นั้นแหละ ฉันหรอ ฉันอยากไปเที่ยวหลายๆประเทศแล้วกัน
เฮงยังไม่จบอีกเหรอคำถาม
พอละหมดแล้วอีพวกไม่มีเป้าหมายเนี่ย
พี่แบงค์คืออะไรนะ
ไม่มีเป้าหมาย
เอาจริงๆเอาระยะสั้น
เป้าหมายคืออะไร ได้แล้ว
ได้แล้ว
ก็มันก็แถวนั้นแหละ
มึงดูเป้าหมายคือดูวอล์กวีฟุตกอลอนให้จบ
เป็นศตวรรษ
เป้าหมายหนูอะเป้าหมาย
ถ้าอย่างนั้นผมขอเบอร์คุณแมรี่ไว้ได้ไหมครับ
ขอเบอร์แบบเนี้ยจะโทรมาเรื่องงานหรือโทรมาจีบกันแน่ แบบเนี้ยจีบ จีบ ได้ค่ะ โทรได้ตลอดเลยนะคะ ก่อน4 ทุ่มค่ะ
ก่อน4 ทุ่มคุยเรื่องงาน แล้วหลัง4 ทุ่มเนี่ยคุยเรื่องส่วนตัวได้ไหมครับ
เนี่ยจีบชัวร์ๆจีบชัวร์ๆเห็นไหม เห็นไหมล่ะ จีบชัวร์ๆ
คุณแมรี่เป็นอะไรครับ คุณแมรี่มองอะไรครับ
แล้วหันอย่างนี้นะ
เออ คุณแมรี่
มึงไปกูเลิกจีบนะ
คุณแมรี่เป็นอะไรครับ
เดี๋ยวนี้คนเราสามารถคุยคนเดียวได้เว้ยมึง
กูไม่ได้นะ
ไม่ได้
แต่พีคอาจจะเป็นเพราะพีคเคยบอกว่าพีคชอบคุยคนเดียว
อะไรอะ ไม่ฉันคุยคนเดียวตลอดอยู่แล้วเพราะฉันเป็น
เออฉันก็
จริงเหรอ
ลูกหลานคนเดียวของบ้านไง
คุยคนเดียวในที่ส่วนตัวหรือเปล่า
เออในที่ส่วนตัว
อ๋อคุยคนเดียวที่ในห้องเหรอ
ไม่ได้คุยคนเดียวแบบนี้เออ
อืม
อืมไม่แบงค์คุยคนเดียวทุกที่เลย
ไม่ทุกที่
ถึงที่ไหนบ้าง
คนบ้าแล้ว
ที่ไหนบ้าง
ก็ เราคุยหน้ากระจกวันนี้สมมติว่าเมื่อเช้ากูก็แบบว่าวันนี้ทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเออเรา
โอ้กูนึกภาพออกเลยอ่ะกูนึกภาพออกเลยอ่ะ
ยังไงนะยังไงนะ สมมตินี่คือกระจก
ก็จะว่าก็จะคุยว่าวันนี้เราต้องทำอะไรบ้างเราต้องแต่งตัว เซตอะไรบ้างทำอะไรบ้างอย่างเงี้ย
อ๋อมัน feeling บ่นๆเหรอ
เออไปเรื่องบ่นๆไปเออ
feeling ว่าอ๋อโอเคอ๋อโอเคอ๋อโอเค
ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เออมัน
อ๋อโอเคอ๋อโอเค
เหมือนเราก็ได้แบบเช็คว่าเออความเขาเรียกว่าเช็คตัวเองว่าตัวเองทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออใช
Checklist checklist
เอออั่นนี้วันนี้เช็คยัง
วันนี้วันนี้สายไม่ได้เช็ค
list to do
อืมอยากให้ทุกคนได้เห็นตาของแบงค์จริงค่ะ
อืม
ทุกคน
ฉันบอกแล้วให้พี่แบงค์เดินไปตรงนั้นใกล้
ทุกคนจะรู้ว่าเขาตั้งใจมากในการสรรสร้างสิ่งนี้
ถ้าเป็นเรื่องสำคัญโทรได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
หน้าคล้ายกันอยู่นะเหมือนพี่น้องอ่ะ
ๆเอา
แก
โอ
ได้ข่าวว่าตั้งแต่แกเอาดอกไม้ไปส่งให้หนุ่มเพชรยอดมงกุฎคนนั้นน่ะ
๊ย ใน กู
โอ้ย
กูทำไมอ่ะ ในขณะที่เพื่อนมึงเนี่ยอีแมรี่เนี่ยเปลี่ยนสี่ห้าทรงแล้วผมเนี่ย โอ้ย
ไม่
ปกติเนี่ย ก็โทร3 เวลาเช้ากลางวันเย็น วันไหนพิเศษหน่อยเนี่ย ก็มีโทรรอบดึกด้วย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย ฉันน่ะคิดแล้วล่ะว่ามันจะต้องลงเอยด้วยดีแบบเนี้ย เฮ้ย น่ารักเนอะแกคิดดูดิหนุ่มเพชรยอดมงกุฎจอมวุ่นวายกับสาวขายกาแฟ เกาหลีเกาใจ
เฮ้ย คิดไปไกลละ
กลัวว่าเสียงดังไปถึงอีกฝั่ง
นี่คิดถึงไหนแล้วเนี่ย
เอาฉันก็นึกคิดถึงวันที่เพื่อนฉันนะแต่งงานแล้วก็สวมชุดเจ้าสาวสวยๆไงคะ
เสียงเริ่มขึ้นจมูกแล้วนะ
แต่งกับใครคะ
เอาก็คุณศิลาแก
เขาไม่ได้จีบฉัน
เฮ้ย เขาไม่ได้จีบแกแล้วเขาจะกระหน่ำโทรหาแกทุกวันทำไม
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมศิลานะครับ เดี๋ยววันเสาร์นี้เนี่ยจะมีงานมอบรางวัลทีมขายยอดเยี่ยมประจำภูมิภาค คุณแมรี่ว่างไหมครับ ผมอยากจะชวนคุณแมรี่มาลองดูก่อนก็ได้ครับ การขายตรงเนี่ยมันก็เหมือนกับการค้าขายนั่นแหละครับ เริ่มจากแค่สมัครเป็นสมาชิกเอง ไม่ยุ่งยากเลยครับคุณแมรี่ ธุรกิจร้านดอกไม้เนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนหรอกครับ ผมเนี่ยมีทีมที่พร้อมจะ support คุณแมรี่ในทุกๆเรื่องเลยนะ ผมเนี่ยอยากให้คุณแมรี่มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวขายตรงของเราจริงๆนะครับ
อ๋อ คือ แมรี่ไม่ว่างอะค่ะ
แล้วกูไปสัมมนาครั้งแรกตอนม .3 เด็กมาก
เขาไม่ได้มาจีบฉันหรอกแก มองดาวอังคารก็รู้แล้วว่าเขาแค่อยากได้ดาวไลน์เพิ่มเฉย
โอ้ยแก ไม่เป็นไรนะ เอางี้นะ เดี๋ยวเพื่อนคนนี้หาหนุ่มใหม่ให้แกเอง แกเหลือเวลาอีกตั้ง
24 ชั่วโมง
เชี่ย
แค่นั้นเองเหรอ
ใช่สิพรุ่งนี้วันเกิดฉันแล้วนะแก
แล้วเอาไงอ่ะ เอางี้ไหม ฉันคิดออกแล้ว แกแต่งงานกับฉันไง เดี๋ยวฉันเป็นผู้ชายให้แกได้นะ ฉันไม่ติดเลย
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก ฉันว่าจริงๆอ่ะ มันผิดตั้งแต่โรเมตแล้วแหละ ที่ฉันยอมแต่งงานกับผู้ชาย เพื่อที่จะเอาเงินจากมรดกมาขยายร้าน แทนที่จะทำด้วยตัวเอง ถึงจะช้าหน่อยเนี่ย แต่มันก็ดีออก เพราะฉันจะได้ไม่ต้องมาแต่งงานใครก็ไม่รู้ไง
คุณแมรี่
จริง
โอ้ย ไม่เป็นไรนะเพื่อน เอางี้แล้วกัน ถือว่าวันนี้สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้านะเพื่อนรัก ฉันอะขอให้แกโชคดีนะ
ฉันโชคดีอยู่แล้วจ้ะ เพราะฉันมีแกแล้วก็มีทุกคนที่ช่วยฉันนี่ไง
โอ้ยกอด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 ไม่เป็นไรเนาะ
มา มาเจ้าชายมา
เหมาะสมอยู่นะ
สู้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 เย้
นั่นไง คุณวี
พระเอกขี่ม้าขาว
หรือว่าเขาตามมาตลอดอยู่แล้ว
หนูคงหาคนมาแต่งงานกับหนูไม่ได้จริงๆค่ะ หนูจะยอมทำตามเงื่อนไขของอากง อากงยกสมบัติของหนูให้แมนเลยก็ได้ค่ะ
แล้วเรื่องร้าน ไม่ขยายแล้ว
ขยายค่ะ แต่ แมรี่จะจัดการด้วยตัวเอง แมรี่เชื่อว่ากำไรจากร้านที่ทำอยู่จะสามารถขยายสาขา2ได้ค่ะ อาจจะช้าหน่อย แต่ว่าแมรี่ไม่ติดค่ะ
แต่อัวติด อัวไม่คิดว่าหลานสาวที่อัวหวังเอาไว้มาก จะทำให้อัวผิดหวังได้ถึงขนาดนี้
ป้า เรื่องแค่เนี้ย ไม่เห็นต้องว่ากันขนาดนี้เลย
เพราะลูกชอบให้ท้ายลูกไง มันถึงได้เป็นแบบนี้ไง
หนูขอโทษค่ะอากง แต่ว่าการแต่งงานก่อนอายุ 30 มันไม่ได้มีความหมายกับหนูจริงๆ ความภูมิใจที่สุดของหนู คือการได้ทำงานที่หนูรัก แล้วก็สามารถยืนได้ด้วยตัวเองนะคะ
30ยังคิดว่าเรายังเด็กอยู่เลยอ่ะ เอาอะไรไปแต่งงานนี่ดอก
ซึ่งก็คือตอนนี้
ใช่
ลืมคิดว่าอ้วเป็นอากงจริงงี่เง่าแบบนั้นเลยเหรอ <laughs> สิ่งที่ลืมคิดมันถูกต้องแล้ว ความรักกับเงินเนี่ย มันคนละส่วนกันมันเอามาปนกันไม่ได้หรอก
ได้
อากงดีใจนะ ที่ลืมคิดได้เนี่ย
เอา
แล้วอากงก็ไม่ใจร้ายที่จะไม่ยกสมบัติให้ลือหรอก มรดกของลือเนี่ยยังคงได้เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ให้อากงตายก่อนนะ รอได้ไหม
งั้น
โอ้ย
ตายเลย
ได้อยู่แล้วค่ะ อยู่นานๆ200 ปีเลยค่ะ
นั่ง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 วันนี้นะผมมีของขวัญมาให้ลือด้วย เพราะอ้วนมั่นใจว่าลือหาผัวไม่ได้
คุณวิทย์มา
คุณวินหรือเปล่า
โอ้ยผู้ชายอีกแล้วเหรออากง พักก่อนได้ไหมเนี่ย
อย่าพักอย่าพัก
แต่ว่ามั่นใจว่าคนนี้จะเข้ากับลือได้นะ เพราะเขาชอบใช้ชีวิตอยู่แต่ในห้างเหมือนกับลือเลย นั่นไงมาพอดีเลย
ว้าวเห็นเงาแล้ว
แต่งค่ะ
วิทย์
รู้จักกันแล้วเหรอ ก็ดีสิก็รู้จักกันต่อไปสิ มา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 นั่ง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 เลยนั่งเลยนั่ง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 อ่ะแม่งหรือจะไปไหนก็ไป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 นี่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 
คุณวิทย์ค่ะ หนูอยาก react ในห้างค่ะ
อย่าเรียนได้เดอะมอลล์ในเอสเฟีย
หนูสามารถนั่ง react ตรง food court ได้เลย
ฉันก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าความสัมพันธ์ของฉันกับเขาจะไปลงเอยที่จุดไหน
เฮ้ย
แต่เอาเป็นว่า ต่อจากนี้ฉันคงไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องคาดหวัง ปล่อยให้ความรู้สึกนำหัวใจของเราทั้งคู่ไป และถ้าวันหนึ่งเขาเป็นคนที่ใช่ mission ของฉันคงได้ complete จริงๆสักที
อุ้ยน่ารักอ่ะ
Happy ending
เออ
นะ
เอา
อยากเห็นเขาตอนแต่งงานอ่ะ
จบแล้วอ่ะ
ครับ
จบแล้ว
จบแล้วเนื้อคู่เราอาจจะอยู่ไม่ไกลหรอกลองดูดีก็ได้แบงค์เคยวาดฝันเนื้อคู่ตัวเองไหม
แบงค์
มีไหมในวงการเนี้ย
ในอุดมคติ
แบงค์อย่าคิด
วงการเลยเหรอ
ไม่หมายถึงว่าเหมือนคล้ายๆ
แบงค์เอาแบบ
อ่า
ทรงไหนไง
ก้นบึ้งหัวก้นบึ้งหัว
เอออ่ะเออ
หัวอะไร
แบงค์ตอบเลยตอบเอาก้นบึ้งหัว
หัวใจ
ตอบก้นบึ้งหัว
ไม่มี
เอา
โอ๊ย
เขาจะไปโสดหรือเปล่าพี่แบงค์อ่ะ
คุณแบงค์เชื่อเรื่องเนื้อคู่หรือพรหมลิขิต destiny ไหมคะ
อืมรักแรกพบ
มันจะเป็น feel แบบไม่เชื่อกับเชื่อก็คือเฉยๆอะเฉยๆเออไม่คือเข้าใจว่าคือกูไม่ได้จะว่าต้องเชื่อหรือว่าจะเชื่อเลยเออนอกปะเฉยๆก็ไม่เชื่อก็เฉยไม่เชื่อก็เชื่อ
พี่เติ้ลไม่ได้คำตอบเลยจากพี่แบงค์เลยค่ะ เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง เชื่อ ตอบอะไรเนี่ยเชื่อเป็นวันไม่เชื่อเป็นวัน
เออ
ไม่
ไม่มีไม่ตอบโอเค
ไม่ตอบ พี่ขอ
ไม่
ขอบคุณ
ไม่ตอบ
ก็มึงบอกว่าเชื่อเรื่องของพรหมลิขิตไหม
ค่ะ
ก็ไม่ได้ไม่เชื่อแต่ก็ไม่เชื่อ
ก็ไม่ได้ไม่เชื่อแต่ก็เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันมาจริงหรือเปล่าถ้าสมมติว่าณวันพรุ่งนี้มันมาจริงกูอาจจะเชื่อเออมันเพราะว่ามันพรหมลิขิตใช่แต่ณตอนเนี้ยเรายังไม่เชื่อ
ต้องมีหลักฐาน
เอาจริงปะ
แต่เราก็คิดว่ามันอาจจะมี
ถ้ามึงเป็น Google ถ้ามึงเป็น
เข้าใจความหมายปะ
Google กูผิดหวังนะ
ทำไมอ่ะ
search แล้วได้อะไรอย่างเงี้ยหรอ
ถ้ากู search แล้วกูแบบเจอคำตอบแบบเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง
คือความหมายกูเนี่ยเชื่อบ้างเขาที่บอกไปว่าอ่ะถ้าสมมติว่าเชื่อเนี่ยแสดงว่ามันต้องเจอก่อนกูถึงจะเชื่อ
บูบู
ถูกปะแต่พอไม่เชื่อเนี่ยหมายถึงว่า
บู
พวกวี
เรายังไม่เจอแต่เราคิดว่ามันอาจจะมีนี่ก็คือความหมายของกูที่ว่าเชื่อหรือไม่เชื่อ
มึงถ่ายไว้มึงถ่ายไว้
พวกวี
บอกมีพินอาร์
เพราะว่า กูก็ไม่สามารถที่จะไปตัดสินได้ว่าเชื่อหรือไม่เชื่อณตอนนี้
อันเนี้ยกูไม่ได้อะไรนะแต่ว่าอยากมันจะเป็นไปได้ไหมที่วันหนึ่งเราจะเห็นแบงค์เหมือนแมรี่แบบว่าเปิดเผยแฟนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแฟนคนที่แบงค์พร้อมที่จะเปิดเผยน่ะ
ตามหาเหรอหรือตามหาแฟน ก็คือ
จะเป็นเพศไหนเพราะตอนนี้แบงค์บางวันก็ไม่แต่งหน้าบางวันก็แต่ง
แต่งเยอะด้วย
ก็เลยอยากรู้
อยากรู้ทำไมวะ
ฮะเสือก
เออ
สั้นๆเลย
หมายถึงมันเสือกหรือว่ามึงอยากเสือก
กู Tell me where is love นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับมินิซีรีส์ละกัน เนาะ
happy ending นะสำหรับฉัน
Happy Ending Happy Ending แบบ Happy Ending นะดูเพลินๆสนุกสนุกมีความสุขดูเราก็อยากไปเดินตามรอยที่ห้างเดอะมอลล์เลย
อืม เอออยากไปเดอะมอลล์เลยอ่ะ
ใช่ตอนนี้เขาก็ได้กลายเป็น Life Store แล้วนะก็
อืมปรับปรุงหมดแล้ว
ต้อง
ก็สามารถไปเดินเที่ยวกันได้
ใช่ค่ะแล้วก็ใครที่อยากหาอะไรที่มันรับชมสบายใจสบายใจ นอกจากหนังหน้าโรงแล้วเนี่ยเราก็มีทางของช่อง The Mall Group ด้วยนะ
อืม
ของ YouTube ก็ไปกดติดตามเขาได้นะเขาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับห้างของเขานะ
ต้อง
ตลอดเวนะ
ใช่เกี่ยวกับแคมเปญต่างๆของเขานะก็เข้าไปติดตามกันได้นะเป็นแบบว่าdepartment
ต้อง
store สำหรับคนรุ่นใหม่จริงๆ
อืม
ต้อง
นะคะ
แล้วห้างล่าสุดก็คือเอ็มสเฟีย
เอ็มสเฟียนะคะ
ก็ไปเดินกันได้
ไปเดินกันได้แถวนั้นก็โอ้โห
เจริญนะ
เจริญมากนะคะ
อืมเจริญมาก
เปิด 7 โมงปิดตี 3นะคะ
ๆอื
เราจะไม่หิวกันอีกต่อไปแล้วนะคะ เออ ยังอยู่กับเราต่อไปค่ะ ปีหน้านะคะ ปีนี้ใครที่ดูมาทั้งปีตั้งแต่มกราคมแล้วนะคะ ตอนนี้ธันวาแล้วเนาะถ้ายัง
ก็ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก แต่ถ้ายังไม่เคยกดอะไรให้เลยนี่ก็กดให้หน่อย กดให้หน่อยนิดนึง ถือว่าเป็น
กดไลค์หน่อย
ใช่ถือเป็นของขวัญหน่อยกดไลค์ให้หน่อยนะคะ
กดแชร์หน่อยเออ
ถ้าชอบคลิปนี้เหมือนเดิมค่ะอย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
Subscribe
และสำคัญที่สุดกด
กระดิ่ง
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ